ครับนี่ก็คือวิธีการทำงานของเครื่องหมักผสมครับ นี่ครับคือปุ่มแรกปุ่มเปิดปิด กด ก็จะเปิดนะครับ ส่วนนี้ครับคือปุ่มทำงาน กดปุ๊บมันก็จะหมุน นะครับ จะหมุนนี้ โอเคครับ ถ้ากดอีกทีมันก็จะหยุดถ้ากดอีกทีมันก็จะหยุดนะครับ ส่วนนี่คือ จำนวนรอบของความเร็วนะครับ ก็คือปุ่มนี้ก็คือจะหมุน หลายรอบขึ้น ไล่ลงมากลางแล้วก็อันนี้ก็จะน้อยน้อยรอบลง ส่วนนี้คือตัวตั้งเวลา โดยกดปุ่มค้าง นี่จะตั้งตอนนี้ผมตั้งไว้ที่3 นาทีนะครับก็กด ขึ้นกด จะขึ้นเป็นไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆ อย่างนี้จะเป็น4 นาทีถ้ากดทีหนึ่ง ปึ๊บ แล้วกด ได้ใช้ได้มันก็จะหมุนเป็น เวลา4 นาที นี่กดหยุด ส่วนนี้ก็คือ กดหมุนได้ ให้มันขึ้นมา กดค้างไว้ กดค้างไว้นี้ ครับ